สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆจ้าเบิ่ง วันนี้เป็นวันแรกที่ช่างเริ่มเตรียมตั้งแผงที่จะสร้างบ้านน้อยยายศิริพรแล้วเด้อค่ะเด้อ <laughs> นี่แหละหลานสาวไปถ่ายคลิปมาให้เบิ่งพี่น้องจ้า นั่นแหละจะสร้างบ้านสวนที่ทุ่งนาเด้อค่ะเด้อ หลานสาวก็ไปเบิ่งถ่ายให้ดีๆ <laughs> นี่แหละ หญ้าก็เริ่มหกแน่พี่น้องเพราะว่าฝนตกแล้วก็นี่เพิ่นก็เริ่ม ตีแพง ไว้ขุดเสาเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้ เริ่มเตรียม สิเอี่ยงก็วาง ฐานติขุดเสาวางฐานนี่ยังพี่น้องจ้ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกาก็เป็นวันที่เอาเสาเอกเสาโทลงจ้ะทุกคน นี่แหละบ้านน้อยค่อยๆทำไปเนาะค่ะเนาะนี่แหละ ดีใจมีความสุขพี่น้อง <laughs> สิมีบ้านน้อยอยู่น้ำเพิ่นละ <laughs> โอเคนะคะเนาะเดี๋ยวก็สิมีอัปเดตมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ ก็ประมาณนี้ เห็นแล้วก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นก็พากัน ตั้งใจเฮ็ดดีๆ <laughs> นี่แหละ สุดยอดป่ะพี่น้อง คอยติดตามต่อไปนะจ๊ะเนาะว่าสิมีเอียงมาให้เบิ่งเนี่ย ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณช่างทุกคนค่ะ ทีมงานช่างต้อมบ้านนาแกจ้า นี่ ช่างงามๆเด้อค่ะเด้อ <laughs> ไปแล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน อัปเดตไปค่ะ